นี่น้อง นี่ พบเร็ว นี่ครับท่านผู้ชม ด่างข้าวครับท่านผู้ชมครับ นี่ ฮะ ด่างข้าวนี่นะ โอ้ ครับพบกับจองเตี๋ยวป้าตาลีอีกแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมพาท่านผู้ชมไปข้าวปลาเหลาครับ ไปหา ต้นลูกจก แล้วก็เพื่อปบไม้เปละๆครับท่านผู้ชม นี่มันเป็นปลาเก๋ ปลาเก๋เยอะเลยก็ข้างบนเป็นกวนน้อยเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ เราไปเล่กันว่ามันก็ มีอะไรมั่งครับในปลาเก๋นี่ครับ ในป่าที่ว่า เก๋บันนี้ว่ามันมี เรื่องไม้แล้วก็เล่ลูกจกกันครับว่ามันมีลูกที่ว่าที่ของสามารถเอาไปทำกินได้ไหมครับ หรือว่ามันเก๋หรือว่ามันทุกข์เลยหรือว่ามันอ่อนครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมน้อยคุณน้อยที่ว่า ได้ เห็นเคยรู้จักรู้จกแล้วก็ได้รู้แล้วครับแต่ว่าคุณที่ไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยพบรู้จก มันอยู่ปั่นเปื้อครับเดี๋ยวกับผม ไปตามหาให้ท่านผู้ชม ชมเลย ว่ามันอยู่ปั่นปื้อท่านผู้ชมครับ ว่ามันอยู่ต้นปั่นปื้อ มันอยู่แบบไหนต้นอยู่แบบไหนลักษณะไหนแล้วเพื่อเราพบต้นไม้ เพะๆหรือว่าต้นไม้ด่าง ทักต้นลาวครับ เราไปหาเลยครับท่านผู้ชมครับ อ๋อครับตามไปเลยเลยครับ ตามไปเลยก่อนว่าเพื่อเราพบนะครับ ครับ หาต้นไม้ไปเรื่อยๆท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้ตีเขา ทางเลยครับ ทางกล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 างกวนครับ นี่มันเป็น กลวยมันเป็นกลวย ลายทหารครับ นี่ครับ นี่เราพบ กลวยดังต้นข้าวป้านครับท่านผู้ชม นี่คลิปนี้ ผมป้ามาลูกจก หรือว่าพบก็ ไม้เป๊ะๆมั้งครับท่านผู้ชมครับ นี่เราลงไปหาเลยครับ ไปเลยกันก่อนครับท่านผู้ชมครับ ตามพุ่มไปเลยครับนี่ ข้าวปลาเหลากับคลิปนี้ข้าวปลาเหลากับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้นี่เราพบ ดังรักต้นนะท่านผู้ชม สุดยอดแล้วครับ นู่นครับไอ้นู่นครับต้นนี้นู่นพบเดียวครับท่านผู้ชม นี่ครับมันอยู่ที่ต้นไม้ครับ มันจะดังไม้นะท่านผู้ชม นี่ครับ อันนะครับ เดี๋ยวผมก้าวไปเล่ว่ามันมีดังไม่ดังครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมชูไม้ท่านผู้ชมชุ่มเล่ก่อน นะครับ เราหดครับ หดกวนนี้ครับ ดูในป้าเก้งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมตารู้คนท่านผู้ชม นี่ครับเอาตาม ไปเล่แล้ววะ ไปหาลูกจกเลยคนว่าเพื่อว่า มันมีลูกมั้งท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ป่าท่านผู้ชมข้าป่าลาวครับ บุกป่าลาว เพื่อพบต้นไม้ แพะๆครับท่านผู้ชม ทางไม้ท่านผู้ชม ไปกันก่อนครับ ตามไปเลย มีมั้งไหม โอ้นู่นปบจุงหางเร็วแล้วนู่น โอ้จุงหางก็ช่วยท่านผู้ชมครับ พบ แล้วครับวันนี้ จุงหางครับ กวนนี้ครับนี่ครับ เพื่อพบไม้ด่างครับท่านผู้ชม นี่ครับจุงหางต้นนี้ช่วยหมาท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ช่วยหมาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ พญาจงอางครับ พญาจงอาง ช่วยหมาครับท่านผู้ชม หากันตัวไป เพื่อพบได้บ้างไหมครับ นี่ครับนี่ต้นอีกต้นครับท่านผู้ชม นี่อีกต้นครับ พญาจงอางครับ ใบเตาเต้นครับท่านผู้ชม นี่ครับ คนใต้รูปผมกัน ตามไปเลย เห็นผีบ้าว่าต้นกวนตรงนี้เนี่ย มันมีลูกจกครับ นี่ครับโอ้เนี่ยพบแล้วครับท่านผู้ชม ต้นจกครับนี่ครับต้นจก นี่แกวนผม เห็นคนผมแล้วครับเดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับ ไปเล่กันว่ามีลูกไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับต้นจก ตามไปเลยตามไปเลยว่าเรา มีพบมันเป็นลูกไหมครับ นี่การกับท่านผู้ชมครับ ต้นจกครับ การจกนี่เอาไปตั้ม เนี่ยครับท่านผู้ชม การจกนี่เอาไปตั้มวาวได้ครับแต่ว่าก็มันปีมันนวลแต่ก็ขึ้นดีท่านผู้ชม นุ่งกับโอ้นัวปบไปรู้เดียวเนาะ ไปรู้เดียวนะ โอ้ท่านผู้ชมครับเนี่ย เป็นโดต้องเป็นโหลเลยท่านผู้ชมนะป้าท่านผู้ชมมาพบเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้นั่นนะท่านผู้ชมครับ นี่แหละลูกจกท่านผู้ชม เลยไม่ไกลเห็นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมชูไม้ก่อน นี่ท่านผู้ชมครับ หาบนชูไม้เลยครับมันตันนักอิดนะครับ นี่ตัดนี่ มันอย่างเก๋ครับ นี่ทุกเดียวครับ ตันครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ต้นจกครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน นั่นนะครับท่านผู้ชมเห็นไม้ครับ นั่นนะครับต้นจก ลูกจกครับ นี่ครับ ต้นเย้ยไม้ออกไป กินได้เลย เอาไปกินได้แต่ว่าหลูมัน ปวดร้วยมันคือเอาไปต้ม แล้วก็นี่มันกินเหมือนหลูอะไรหลูจ้าหนุ่ง กินมันหลูจ้าเลยครับ นี่ครับหลูจกครับ ป่าแต่เมื่อจุ่มมาพบ หลูจกเลยครับตัวนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ตามไปเลยครับ โอ้ไปเข้ามาครับ เพื่อปอบอะไรมั่งครับ นี่ลูกจกครับโอ้เนี่ยมันเป็นดอกครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นไม้ครับนี่ครับ มันเป็นดอก นี่ครับผมถูไม้เลยครับ อันนี้ครับ อันนี้อันนั้นเป็นดอกอยู่ครับ
กินก่อนก็คน
นะ
รู้มั้ง
ฮะ
รู้มั้งก็คน
รู้ล้นนะหมดร่างกินมั้ย เป็นไปได้เป็นไปได้ หมดร่างกินได้นี่ท่านผู้ชมครับ ฮะ เนี่ยครับลูกจก เนี่ยล้นแล้วครับท่านผู้ชม นี่ หมดร่างกินนี่เนาะ นี่ท่านผู้ชมครับเนี่ยลูกจกครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่เพิ่งรุ่นมาไม่ครับท่านผู้ชมครับ ถึงมันกับตะกุนครับ นี่ครับ คลิปนี้ผมได้ปลามา ลูกจก ให้ท่านผู้ชมได้ชมกับคลิปนี้กับข้าวปลาบุกเที่ยวนี้ครับ นี่ครับ ถึงไปหมดครับ ลูกจกของเพนครับท่านผู้ชมแต่ว่านี่มันเป็นลูกทุกเลยครับมีกระโหล มีหมุดรัง มีก้อเลยครับลงมากินครับ นี่โรยกระโหลกินนะครับท่านผู้ชม เมื่อวันนี้ครับ นี่ครับโรยกระโหลกิน แต่เม็ดนะครับ มีทัด ไล่ชนิดครับตีว่า จบลูกจกนะครับท่านผู้ชมครับ เรา ปบลูกจกแล้วนะนะครับเราเดินก้าวเลยในป่านู้น เพื่อว่าปบไอ้ไรที่ว่าดีๆวันนี้ เพื่อปบต้นไม้เป๊ะๆครับ ลองติดตามชมกันต่อไปท่านผู้ชมครับ ตามกันต่อไปครับท่านผู้ชม นี่เราก้าวบุกป่าหรือวะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวปบลูกจกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลูกจกปบร่องต้นแบบ ปินโดแล้วก็ทุก แล้วก็โอนครับท่านผู้ชม เนี่ยปบลูกจกแล้วเดี๋ยวแล้วก็ปบปยาจงอางท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ไปหาแล้วตามไปเลยว่า มันนี่ปบได้หรือมั้งครับ นี่ป่านี้ครับ มีต้นไม้เต้าๆกัน มาเยอะๆปีนครับท่านผู้ชมครับ ตามกันไปเลยครับท่านผู้ชม บุกป่าเหลาครับวันนี้บุกป่าเหลา นัวจกกันครับตรงนู้นครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า มัน ไม่เป็นรูที่นะวะท่านผู้ชมครับ โอ้เดินยากท่านผู้ชมครับ มีเม็ดครับนี่ โลมันห้วยครับท่านผู้ชม นี่ต้นกันเหรอ บุกกันโกนบุกกันโกน เพื่อปบไอ้ได้ดีมั้ง เนี่ยที่เนาะ เพื่อปบต้นไม้เป๊ะๆโอ้ไอ้นี่ก็ช่วยหยดพุดนี่น้องเลยนี่ หยดพุดมานี่
สาย
ไอ้นะ
คือ
ปลา นี่ครับท่านผู้ชมครับ พบต้นเนื้อหลาวครับ ก็มีหลายต้นอยู่เหมือนครับตรงนี้ครับ ตรงนี้แต่ว่ามันไม่เป็น หลุที่ครับต้นมันยังอ่อนอยู่ครับท่านผู้ชม แต่เราพบกระเดียวร่องต้น เป็นหลุแล้วก็ เป็นหลุทุก แล้วก็เป็นหลุโอน แล้วก็มั่งเป็นดอกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ไป เดินไปตัดนุ่งกันละ ตามมาเลยครับตามมาเลย ว้ายมีพบอะไรมั่งหรือไม่ครับ บุกป่าลาวกับคลิปนี้ครับ ได้คลิปเลยครับไม่ได้บุกป่าอยู่มัวโควิดอยู่กับ เพิ่งมาเริ่มทำคลิป เนี่ยครับก็เริ่มทำคลิปเนี่ยนี่ครับ คลิปเละที่ว่า พาท่านผู้ชมบุกป่าลาวครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คือ ห้าลูกจกกันครับเนี่ยก็เราได้ปบเร็วครับท่านผู้ชมครับ ตามกันไปแล้วเพื่อว่า มีต้นไม้เป๊ะๆมั้งครับท่านผู้ชม มีต้นไม้เป๊ะๆมั้ง ตามไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ตัวอะไรเนาะ นี่ตัวอะไรครับท่านผู้ชม มันปลายาจุงหางเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นี่ปะนี้ ตัวอะไรครับท่านผู้ชมคอมเมนต์มากันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ ช่วยมาครับท่านผู้ชมครับช่วยมา ทำไปเลยก่อน ว่า เราพบอะไรดูมั้งครับ ทำไปดูก่อน นี่ครับ ห้าคนครับแต่ว่าเป่าไม้ คือโรมาลูกจกจะไหมเดี๋ยว แล้วก็ปบ ลูกจกแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันต้องมีต่างชุกต่างอ่อนแหละเป็นดอกครับท่านผู้ชม เนี่ยปบปยาจุงหางแล้วครับ เนี่ย กวนเยอะท่านผู้ชมครับ กวนเยอะตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมลงรูปไม่เล่นะครับ ว่ากวนน้อยนะเดี๋ยวผมเดินครับ ท่านผู้ชมตาจุ่มครับ ว่ากวนน้อยนะ นี่ครับ ปลาใหญ่ครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงนกไหมครับ มันเสียงนกครับ ห้าโกไปห้าต่อไป เพื่อปกป้องดี ปกป้องดี นี่ครับ นี่ตีเกา ต่างขึ้นกวนเลยครับขึ้นเกาตรงนี้ นี่ครับต่างขึ้นกวนขึ้นเกาครับทางจุ่มครับ ว่าไม่ดังเนาะ ว่าไม่ดังเร็วไม่ใจ ห้ามต่อไปครับท่านผู้ชมห้ามต่อไป นี่ต่าง ขึ้นกวนขึ้นเข้าก็แล้วครับ นี่ก็ขึ้นต่างนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้คลิปนี้นะป้าท่านผู้ชมมา พบเร็วครับ นั่นครับ ลูกจก การนี้เพื่อปกป้องดีๆครับท่านผู้ชมครับ เชือกนกดังกระเตือนไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ว่าเพื่อผมอะไรมั้งครับ นี่เนาะ นี่ ผมเร็ว นี่ครับท่านผู้ชม ด่างข้าวครับท่านผู้ชมครับ นี่ ฮะ ด่างข้าวนี่นะ โอ้ด้วยท่านผู้ชมครับ นี่มันข้าวครับท่านผู้ชมนี่ข้าวครับ ตรงนี้เกี้ยวครับเนี่ยใบนี้ไม่ด่างที่ครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเป็นตอนอะไรครับตัวมันอยู่ปลาแก่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปกป้องดีนะครับวันนี้ป้าท่านผู้ชมมาปกป้องดีเลยแล้วครับ คลิปเละ เดี๋ยวได้ไล่คลิปนะครับเป็นเดือนเดี๋ยวผมไม่ได้ป้าท่านผู้ชม ง่ายไปครับ ได้คลิปเลยครับซึ่งคลิปนี้คลิปเละแต่ว่าป้าก้าวป้าครับ เรามาปกป้องดีแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ช่วยหมาครับท่านผู้ชมครับช่วยหมานี่ ช่วยหมาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมใต้รูปก่อน ใต้รูปก่อนครับ ครับ นี่เนี่ยช่วยเลยเนาะเราได้เดี๋ยวเรากุดเลยนะ กุดเลยตรงนี้กุดเลย แล้วก็ไปยาจุงง้างนู้นต้นนึง แล้วลูกจก นู้เราปอมรู้เตี๋ยวไปกินกันไม่ได้ที่ แต่เราปบของดีแล้ววันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับวันนี้ ก็ปันนี้นะท่านผู้ชมครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ เพราะวันนี้พบได้ทิ้งนะครับท่านผู้ชม ผมก็ป้าก้าป้ามาพบแต่ มันก็ลูกจกแล้วก็ไม้ด่างกันครับท่านผู้ชมนี่ ไม้ด่างนี่ครับท่านผู้ชม นี่มาพบไม้ด่างแล้วตอนลูกจก ไอ้ทิ้งครับ คลิปต่อไปผม จะบุกป่าอีกแล้วครับคลิปต่อไปท่านผู้ชมว่าเราพบได้เพิ่มมั้ง ท่านผู้ชมครับ ถ้าติดตามคลิปผม ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็ปิดคลิปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับปิดคลิปด้วยไม้ด่างครับ นี่ครับ ไม้ด่างตัวนี้ครับ แล้วก็ลูกจกเดี๋ยวผมคอยลุง การรูปให้ท่านผู้ชมเลยช่วงหลังครับ ว่าผมขึ้นกวนน้อยๆ แล้วก็ให้ได้กี่ทิ้งครับ ถ้าติดตามผมคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์ให้ผมกันนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ